สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่ในยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานที่น่าสนใจกับภารกิจต่อเนื่องนะครับในยังวัดเขาถ้ำประทุน ตำบลเขาน้อยอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะนี่เหมือนเป็นเส้นทางที่ผมเดินวนไปวนมาอยู่ในเขาวงกต เดิน ทะลุถ้ำหนึ่งมาโผล่อีกจุดหนึ่งโอ้โหแบบ วันนี้ มันไม่ใช่เรื่องของความเป็นธรรมชาติอย่างเดียวแล้วเหมือน adventure เต็มตัวเลย ขึ้นป่าขึ้นเขาขึ้นถ้ำจุดชมวิว สารพัดถ้ำที่บุกป่าฝ่าดงเดี๋ยวยังมีลุยน้ำอีก แต่ว่าภารกิจยังไม่จบนะด้วยความที่พื้นที่ตรงนี้อย่างที่กล่าวว่ามันเป็นจุดที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์นั่นคือบริเวณของหุบผาสวรรค์ คลิปที่แล้วนะก็อย่างที่กล่าวผมเดินทะลุมาเฉยเลยก็เลย ลองเซตตัวเองใหม่ก่อนรู้สึกเหนื่อย มันถ่ายต่อเนื่องแล้วเดี๋ยวกลัวว่ามันจะ ไม่ต่อเนื่องสักเท่าไหร่ ก็เลยมาสตาร์ทอีกครั้งเดี๋ยวไปลุยกันอีก2ถ้ำนะในพื้นที่ของหุบผาสวรรค์ตรงนี้ว่ามันจะมีอะไรที่น่าสนใจต่อนะ เมื่อกี้ที่เราลุยกันมา เดินวนกลับมาเหมือนเดิม นี่นะความเป็นธรรมชาติของนี้เนี่ยเข้ามาเห็นยังไงใครเห็นครั้งแรกนี่ตะลึงแน่นอน พื้นที่ข้างในที่มันซ่อนตัวอยู่เนี่ยเมื่อกี้ผมก็เดินวนไปทางนู้นนะ แต่นี่จะเราเดินวนมาทางนี้บ้าง ดูซิว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหม ดูเส้นทางรอบๆนะ โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวผมขอโฟกัสที่พื้นที่ถ้ำที่อยู่ข้างในก่อนแล้วกันยังอาจจะไม่ เก็บตกบรรยากาศด้านนอกว่ามีอะไรบ้างนะ ไม่รู้ว่าถ้ำแต่ละถ้ำมันลึกแค่ไหนหรือเปล่าแต่เห็นมันมีถ้ำอยู่ เริ่มจากจุดนี้นะ เนี่ยตรงนี้เป็นถ้ำน้ำที่เราต้องลุยน้ำไป ตรงนี้มีชื่อว่าถ้ำทองคองหิน มีทางแยกอยู่2จุดนะ จุดนี้ก่อนแล้วกัน ขออนุญาตนะครับ อ๋อโอเคตรงนี้เป็น พระนอนนะที่ประดิษฐานอยู่ตรงบริเวณนี้ ก็ไม่ได้เป็นจุดลึกลับซับซ้อนนะแต่ว่าด้านล่างนี่ก็ ไม่มีอะไรเช่นกัน น่าจะเป็นที่สำหรับปฏิบัติธรรมของพระท่านนะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ ว้าวตรงนี้เป็น เหมือนชั้นน้ำตกเลยแต่ว่า ยังไงเอ่ย นี่แหละนะที่ เข้าใจว่าเขาหมายถึงรอยพระพุทธบาทจำลองหรือเปล่าเพราะว่ามี ลักษณะของ เนี่ยร่องตรงเนี้ย เหมือนรอยเท้าเหมือนกันนะ ขออนุญาตนะครับ แปลกดีตรงนี้ข้างบนมีฉัตรอยู่นะ แล้วก็มีน้ำที่มัน ค่อนข้างจะสมบูรณ์ด้านในนี่ก็เหมือนเข้าไปได้อีกแต่ว่าผมคงไม่มุดเข้าไปนะ มีน้ำแล้วก็มีสายไฟนี่ไม่ใช่สถานที่ที่ควรจะมุดเข้าไปแล้วรวมถึงความเป็นสถานที่ที่ มี พญานาคอยู่ ต้องให้ความเคารพสถานที่มากๆนะ นี่นะร่องตรงนี้ที่ผมกล่าวไว้ ว่าเป็นเหมือน รอยพระพุทธบาทนะ ตรงนี้ก็เหมือนจะตักน้ำได้นะ ตรงนี้ก็มีหินกากเพชร ที่พอจะเห็นร่องรอยอยู่บ้างนะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ โอเคตรงนี้เป็นพื้นที่เล็กๆเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกัน
หนูเบอร์9แก้มเบอร์
นี่นะเมื่อกี้ผมทะลุไปทางนู้น แล้วก็ไปโผล่ในป่าตอนนี้มาอีกจุดหนึ่งที่เป็น ถ้ำพญานาคมีชื่อว่า ถ้ำพ่อปู่พญาศรีสุทโธนาคราชอ๋อนี่คือ หนึ่งในองค์พญานาคที่ถ้าใครที่มีความเชื่อความศรัทธาน่าจะเคยได้ยินชื่อของ พ่อปู่ศรีสุทโธนะ เริ่มเข้ามาตรงนี้ก็มี โอ้องค์ปั้นฤาษีกับองค์ปั้นของพญานาค ไม่รู้ว่าพอมองเห็นกันหรือเปล่าไม่อยากฉายไฟอะ ฉายไกลๆนะขออนุญาตนะครับ นี่นะ โอเค พื้นที่ข้างในนี่เย็นเย็นมาก ในถ้ำนี้ก็เย็นถ้ำเมื่อกี้ก็เย็นด้วยความมันเป็นป่าด้วยนะอันนี้พอจะเข้าใจได้อยู่เนาะ ตรงนี้เป็นจุดนั่งสมาธินะก็ เอาจริงๆถ้าจะเอาแบบเงียบสงบเลยก็คงจะไม่ใช่พื้นที่ตรงนี้นะเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเยี่ยมชมณสถานที่อย่างนี้เยอะอยู่พอสมควร แต่ถ้านับว่า พื้นที่อย่างนี้มีจุดน่าสนใจอย่าง ความเชื่อความศรัทธานี้ก็ มาเที่ยวชมกันได้นะเอาแค่ความเป็นธรรมชาติเนี่ยผมอยากให้โฟกัสธรรมชาตินี่ก็สุดยอดแล้วนะ เป็น unseen จริงๆอะ เนี่ยมีบายศรีมีความเชื่อเรื่องพญานาคอยู่ในพื้นที่ถ้ำเนี่ยเยอะพอสมควรแล้วก็ เมื่อเราเข้ามาข้างในเนี่ยผมเห็นเป็นองค์บายศรีหรือรูปปั้นนะลองดูใกล้ๆก่อน ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้คืออะไรเนี่ยมีความเชื่ออะไรสักอย่างนะ ตรงนี้ มันดูสูงนะแต่ว่าผมเป็นคนตัวสูงก็เลยอาจจะต้องระวังหัวหน่อยบางจุดก็เดินชนเอาง่ายๆนะ โอเคพอมาถึงจุดข้างในก็อย่างที่กล่าวว่ามี บายศรีแล้วก็มีลูกแก้วพญานาคอยู่เต็มเลยนะตรงบริเวณนี้ หินพญานาคหินเหล็กไหลโอ้ สีดำๆตรงนี้นะ ต้องขอชมใกล้ๆเลย ถ้าเรามีความเชื่อเรื่องเหล็กไหลเราก็จะรู้ว่าหินมันจะมีลักษณะเป็นดำๆเมื่อมๆอย่างเงี้ยนะ เหมือนหลายที่ที่ผมไปเที่ยวถ้ำก็จะมี ความเชื่อเรื่องเหล็กไหลเนี่ยก็จะเจอหินลักษณะนี้อยู่เยอะพอสมควรเลย ตรงนี้รู้สึกสงบนะรู้สึกแบบ เป็นจุดที่ ในช่วงแบบ ปลีกวิเวกจริงๆก็น่ามานั่งสมาธิเหมือนกันนะ รู้สึกขลังอยู่ที่นี่ ก็สำหรับคนที่มีความเชื่อความศรัทธาก็อยากให้ตามรอยมากันนะ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเลยที่ น่ามาเที่ยวชม โอเคแต่อย่างน้อยเข้ามาตรงนี้ตันนะก็ต้องเดินลุยออกไปเหมือนเดิม แต่ผมสงสัยตรงเนี้ย ตรงนี้มีความเชื่ออะไรอ่ะมีเป็นหาบเงินหาบทอง แถมมีพวงมาลัยมาคล้องอยู่ตรงหลอดไฟเนี่ย ไม่มี คนพื้นที่ตรงจุดนี้ที่ให้ข้อมูลนะ อันนี้ผมก็สำรวจแบบที่ ภาษาแบบนักท่องเที่ยวที่ อยากถ่ายทอดบรรยากาศเส้นทางให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วก็เผื่อมีโอกาสได้มาตามรอยมาเที่ยวมาทำบุญกันนะ แล้วก็จุดที่ผมสังเกตอีกอย่างก็คือบริเวณผนังถ้ำมีคนเอาพวกเหรียญพวกอะไรเนี่ยมา วางกันไว้เต็มเลย น่าจะเป็นเรื่องของความเชื่ออีกอย่างหนึ่งที่ว่าขอพรสิ่งใดแล้วก็วางเหรียญไว้แล้วก็ไม่ให้เหรียญหล่นอันนี้เป็น มุมของความเชื่อนะ เนี่ยเยอะมาก นี่นะ2จุดที่ เป็นจุดโฟกัสหลังจากที่เข้ามาในส่วนของหุบผาสวรรค์ซึ่ง ก็ ถือว่ารวมๆมาครบถ้วนนะเดี๋ยวคงได้ไปสำรวจในส่วนของ พื้นที่ด้านนอกกันต่อตอนนี้ คงคัดออฟไว้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปปิดท้ายกันด้วยเส้นทางในหุบผาสวรรค์นะครับว่ามีอะไรที่เป็นจุดน่าสนใจบ้างเจอกันในคลิปหน้านะครับเพราะทุกที่มีเรื่องเล่ารอให้เรามาสำรวจยังไงฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็เข้าไปชมกับภารกิจอื่นๆภายในช่องเขาละวาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
พี่ก็เลยแอบ พี่ก็ ไม่เห็นไม่ได้ไม่เห็น